สี่เหลี่ยม
1 2 3 4ดูเป็นไงบ้างถ้าเป็น4นี่รู้สึกว่าจะเป็นกับสามเหลี่ยมนี่เป็นไงบ้างอันไหนมั่นคงกว่ากัน
หนึ่ง สี่เหลี่ยม
นะ4นี่จะมั่นคงนะ บ้านหรือว่าทำเลที่ดินอะไรเนี่ยต้องเป็นอะไรนะ ต้องเป็น4เนี่ยมันจะถือว่ามั่นคง ที่จริง1 2 3นี่ เป็น1 2 3นี่เป็นกายนะ4 5 6นี่เป็นจิตนะ7 8 9วิญญาณนะ กายจิตวิญญาณนะเนี่ยตอนนี้เลข4นี่จะไม่ค่อยเกี่ยวกับกายแล้วนะมันจะเข้ามาถึงจิตนะจิตร่างกาย
เป็นที่เป็นวิญญาณ
เลข4นี่ อะไรนะ คือว่าระยะแรกเนี่ยเป็นคนขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจ
ใช่
เมื่อเช้าเห็นใครนะที่ ยกมือคนแรกเลยที่เลข4เยอะๆ
ชัยวัฒน์ครับ
1984คนไหน
ชัยวัฒน์ครับ
อ๋อคุณชัยวัฒน์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อบนสุดนั่นนะใช่ไหม404 4 4ตัวเลยนะ314ด้วยเนี่ย เป็นคนที่ ระยะแรกนี่ขาดความมั่นใจขาดความอบอุ่น
ใช่ครับ
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
ใช่ฮะขาดความอบอุ่น
เกี่ยวขี้ขาดขี้กลัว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 หมดอะไรกลัวหมดเลยอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่า
ตอนเด็กๆนะครับ พอโตแล้วเปลี่ยนเลย
เป็นคนขาดความมั่นใจขี้ขาดขี้กลัวนะทำแล้วก็กลัวกลัวจะไปไหนต้องมีคนไปด้วยถึงจะกล้ามาถ้าไปคนเดียวนี่ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ หรือว่าไปเป็นครอบครัวนะอย่างน้อย3คน4คนนะถึงจะไปกันเป็นทีมนะไม่ใช่เหมือนเลข1นะ โอเค เลข4นี่ขาดความมั่นใจแต่ว่าเลข4ระยะที่2นี่เป็นไงเรามาดู เลข4ระยะที่2นี่ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังภาษาอะไรเนี่ยว่ากัดไม่ปล่อยอ่ะถ้าจะทำอะไรเนี่ยเอาจริงๆเอาจังๆเลยไม่เหมือนเลข3เลข3นี่มาล็อกปอแปะนะเลข4นี่เอาจริงเอาจังค่อยเป็นค่อยไปบางครั้ง ภาษาอะไรนะ step by step ทำไม่กระโดดขึ้นขั้น ค่อยๆได้แล้วได้ขั้นขนาดนี้ละก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น เป็นไหมเป็นไหม
ครับ
ทำเลยแบบความขยันหมั่นเพียรนะความเพียรสูงนะเลข4เนี่ย สูง ระยะที่3เป็นคนที่รับผิดชอบหน้าที่การงานนะรับผิดชอบหน้าที่การงานนี่เป็นยังไงคือว่าใครมอบหมายหน้าที่อะไรให้ปุ๊บเนี่ยรับรองสำเร็จแน่ อาจจะกับมีรหัสเมื่อกี้อีกคนหนึ่งนะที่224เนี่ยนะไปไหนละ314นี่คุณยานี่คุณยายาหรือเปล่าใช่ไหม นัดยาเนี่ยอันเนี้ย224เหมือนกันอันนี้ก็เป็นมีเลข4เนี่ยก็เป็นคนที่รับผิดชอบหน้าที่การงานคนอื่นทำไม่สำเร็จเอามาโยนให้เราปุ๊บเนี่ยรับรองคนพวกเนี้ย รู้จักรับผิดชอบสำเร็จและใครที่มีลูก เป็นเลข4ด้วยเนี่ยแสดงว่าไม่ต้องห่วงละต่อไปเราไปกลับไปดูหรือว่านะลูกเรามีกี่คน4คน3คนถ้าเป็นเลข4ด้วยนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยเวลาเราแก่เนี่ย
ลูกเลี้ยงแน่นอน
เขาจะไม่เอาเราไปปล่อยที่บ้านพักคนชรา เขาจะดูแลกตัญญูดูแลเราอย่างดีเลยอันนี้เลข4นี่เป็นคนที่ว่ารู้จักกตัญญูบางครั้งไม่ใช่กตัญญูแค่นั้นนะไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรโหแบบต้องดูแลเลข4เนี่ยจะรับภาระเยอะกว่าเพื่อนเลยนะจะเหนื่อยกว่าเพื่อนคือว่าจะชอบแบกภาระคนอื่นคือว่าหาเหาใส่หัวเองนะบางครั้งจะเป็นคนจะชอบหาเรื่องใส่ตัวนะรับผิดชอบแล้วก็เป็นคนกตัญญูนะมี4เนี่ย ต่อไประยะ สุดท้ายเลข4นี่เป็นคน อะไรนะ เป็นคนอะไรเลข4ระยะสุดท้าย เป็นคนที่ออกไนซ์ จัดกิจกรรมเก่งหรือว่าอะไรทำงานเนี่ยระยะแรกเนี่ยบางครั้งนี่เขาว่าระยะที่1เนี่ยบางครั้งนี่จะเวลาหาเงินหาทองเนี่ยเป็นเวลาเป็นหาเงินด้วย หนุ่มๆแน่นๆหรือว่าอะไรเนี่ยถ้ายังไม่เป็นเนี่ยคือว่าหาเงินด้วยหยาดเหงื่อแรงกายโอ้ต้องเหงื่อไหลใครย้อยถึงจะได้เงิน แต่พอว่าระยะสุดท้ายท้ายเนี่ย จะเป็นคนทำ จัดกิจกรรมจัดคอร์สจัดอบรมหรือว่าทำอะไรก็ได้คือว่าเป็นทีม เป็นทีมเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยก็จะอะไรนะมีเงินมีทองหรือว่า อะไรเลข4เนี่ยคล้ายๆว่ารวมกลุ่มตั้งสมาคมชมรมมูลนิธิอะไรเนี่ยดีนะถ้าบ้านปลายคือว่า organize เกี่ยวกับ organize จัด organize อะไรเซอร์เนี่ยดีมีพลังรวมคนเอาหลายๆคนมารวมให้เป็นหนึ่งหลายๆวิชาเกี่ยวกับยกตัวอย่างเนี่ย3 1 4เหมือนกันนะเอาอย่างน้อย3อย่าง3อาจารย์เอามารวมกันเป็น เหมือนกับกาแฟเนี่ยมีแบ็คกาแฟใช่ไหมมี three in one นี่ three one ก็มีหลายซองหลายห่อเนี่ยก็เนี่ยเอามารวมกันมันจะรสชาติมันจะกลมกล่อมอะไรเนี่ยนะ เลข4โอเคที่จริงแล้วอาตมาชอบมากนะที่เรียนรหัสชีวิตหลังจากที่ ปีคศ2005คศ2005อาตมาเรียนรหัสชีวิตแล้วช่วงนั้นประมาณ2002 2003 2004 2005เนี่ยอาตมาเริ่มออกมาช่วยอาจารย์กลับมาช่วยอาจารย์อาตมาชัยยศที่อาตมาเล่าให้ฟัง วันนี้ให้คุยถึงท่านเพราะว่าเป็นวันเกิดท่านด้วย ก็ท่านจะเชิญอาตมามาเมืองไทยบ้างที่ลำปางก็อะไรนะศูนย์สมุนไพรรักลำปางของพระอาจารย์ของอาจารย์มานพที่ลำปางถ้าใครอยู่ลำปางนี่จะรู้จักแล้วไปเลยซาบ้ามาเลเซียสิงคโปร์ เกาะอะไรนะลาบ้วนนั่นนะก็จะมีงานปีหนึ่งสัก2ครั้งอย่างน้อยอาตมาต้องไปช่วยละตั้งแต่ปีคศ2002ไป พอ2005ปุ๊บเนี่ยมาจัด คอร์สธรรมชาติบำบัด คอร์สธรรมชาติบำบัดก็คือว่าอะไรนะ ดีท็อกเหมือนกับเนี่ยทางสันติสุขก็ทำเรื่องล้างพิษตับอะไรนะดีท็อกเอากาแฟสวนทวงทวารเนี่ยที่จริงอันนี้สูตรอันเนี้ยเป็นของอะไรนะดร.เกอร์สันอาจารย์ยศท่านเป็นมะเร็งเสร็จแล้วท่านไปร่ำเรียนทางโน้นทางต่างประเทศมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดทางเมืองไทย เพราะว่าท่านเป็นมะเร็งเหมือนกันสุดท้ายก็เป็นมะเร็งตับหมอมะเร็งก็ตายเพราะมะเร็งหมองูก็ตายเพราะงูหมอกระดูกก็ตายเพราะกระดูกเหมือนกัน <laughs> หมอดูก็ตายเพราะลืมดูตัวเองก็ระวังนะดูคนอื่นแล้วปั๊บก็อันนี้เหมือนกันระวัง ล่าสุดนี่แม้อาจารย์อาตมาเหมือนกันอาจารย์อาตมาที่ชื่ออาจารย์ดีอยู่ๆวันตรุษจีนอาตมายังโทรคุยกันหัวเราะเยาะคือเป็นชั่วโมงพอหลังจากนั้นปั๊บวันก่อนภรรยาท่านโทรมา อันนี้ตาลงเสือใช่ตอนนี้อาจารย์คุณนอนอยู่โรงพยาบาลนะเป็นไรเส้นเลือดแตกในสมองโอ้ตกใจเลยนี่แหละสต็อกนะหมอนวดหมออะไรเนี่ยส่วนมากจะสต็อกนะนี่ก็มันหมอดูก็ต้องระวังนะลืมดูตัวเองนะโอเค พออาตมาตอนที่มาร่วมกับอาจารย์ท่านสอนที่สถาบันโรงเรียนผู้นำของพลตรีจำลองที่กาญจนบุรี อาตมาอยู่ไต้หวันเนี่ยอาตมาจะสอนภาษาไทยสอนรหัสชีวิตภาษาไทย อยู่ประเทศจีนนะสอนภาษาไทยคุยใครฟังคุยพวกทีมงานหรือคณะอะไรเนี่ยหมอที่ไปเยี่ยมไปศึกษาแพทย์ทางเลือกอะไรเนี่ยแต่มาบางทีง่วงนอนละแต่มาต้องขับรถนะขับรถพาไปเนี่ยยิ่งกินข้าวเสร็จเนี่ยแต่มา ติดนิสัยนะอยู่ไต้หวันนะต้องขอเอนสัก15นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะแต่มาก็คุยได้ยาวเหยียดเลยแต่วันไหนถ้าไม่ได้สักงีบสักตื่นนะโหง่วงเลยวันนั้นก็กินข้าวเสร็จแล้วปุ๊บนะ แล้วเขาก็ขับรถเดินต่อไปโอ้โหมันก็ทางไกลนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงขับไปเริ่มง่วงเราจะหาวิธีคลายง่วงยังไงก็นึกได้ นึกไงมาถามคนข้างๆเกิดวันเดือนปีอยากดูรหัสชีวิตไหมเป็นยังไงอาตมาก็รู้พวกชาวอโศกเนี่ยไม่ค่อยชอบหมอดู อาตมาก็ไม่เป็นไรแล้วไม่ชอบดูอาตมาก็คุยพอคุยแค่นั้นปุ๊บคนที่หนึ่งโอ้โห ดีใจนะฟังคนที่สองที่สามเอาหูมาผึ่งมาเลย เลยอาตมาคุยไปด้วยขับรถไปด้วยบางครั้งเนี่ยลืมจับพวงมาลัยไปเลยต้องนับมือคนก็ตกใจมาตื่นทั้งรถเลย อาตมาก็เลยเอาไงดีนะอ๋อก็อาตมาไม่ได้ง่วงนอนเลยมาก็คุยไปโอ้บางที 3-4 ชั่วโมงก็คุยไปได้หลายคนพอลงรถปุ๊บโอ้โหแต่ละคนนี่งงงงเรื่องตัวเลขกันรถอีกคันหนึ่งว่าเฮ้ยรถอาตมาดูนะคนจะแย่งมานั่งรถคันอาตมาหมดเลย เอาไปมาสนุกเลยนะขับรถไปด้วยดูรหัสไปด้วยเพราะว่าต้องนับในใจอาตมาไม่มีปากกาบางทีต้องในนับในมืออะไรเนี่ย เสร็จแล้วพอมาเนี่ยมาถึง โรงเรียนผู้นำเนี่ยก็เป็นอาจารย์ท่านเอาสิงคโปร์มาเลเซียคนบรูไนคนอะไรมาเรียนมาสอนที่อะไรนะโรงเรียนผู้นำพอสอนเสร็จปุ๊บอาตมาก็ทำหน้าที่ก็เรื่องดูแลโครงสร้างปรับโครงสร้างจากกระดูกอะไร ดูแลเสร็จแล้วปุ๊บไม่รู้จะทำอะไรแล้ว อาตมาเป็นคนที่ร้อนวิชาตอนนั้นปีคศ2005เรียนรหัสชีวิตประมาณ ปลายปีไม่กลางปี2006หรือว่าต้นปี2006เนี่ยนะพศ2006ก็ทำไงดีอ่ะไม่มีอะไรจะจัดละ30คนอย่างเงี้ยจัดเสร็จแล้ว ใครอยากดูรหัสบ้างคุยภาษาจีนเสร็จแล้วก็ มีคนหนึ่งก็ยกมืออาตมาก็มานั่งมีสมุดเล่มหนึ่งสมุดเล่มนั้นยังอยู่อยู่นะก็ให้คนกรอก พอดูแค่คนเดียวปุ๊บนะอาตมาตั้งนั่งดูกอไผ่นะอาจารย์ท่านก็สอนธรรมะด้วยอะไรด้วยคุยเรื่องดีท็อกอะไร10วันนะอยู่ ในศาลา เธอวันนั้นอาจารย์ชยศก็งงเลยเอ๊ะถนอมมันคุยตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะมันคนรอคิวเต็มเลยไม่มานั่งฟังอาจารย์สอนเลยอาตมา ตอนเย็นอาจารย์ก็เรียกอาตมามาเฮ้ยดูอะไรตรงนั้นอ่ะเพราะอาตมาก็กลัวอาจารย์ดุเหมือนกันว่าอาตมาเป็นหมอดูอะไรนะอาจารย์ท่านไม่ค่อยชอบนะ แต่อาตมาก็ดูรหัสชีวิตเป็นยังไงขอดูให้หน่อย อาตมาก็ดูให้อาจารย์ อันนี้ก็ท่าดีนะอาจารย์ก็บอกว่างั้นขึ้นกระดานพรุ่งนี้โหตกใจเลยอาตมาขึ้นกระดานครั้งแรกอาจารย์ถีบให้ขึ้นกระดานมาสอนแบบเนี้ยยืนอาตมาก็เอายังไงดีอาจารย์ขึ้นมาสอนแล้วบอกว่าดีอาตมาก็เอาชีตมี10กว่าแผ่นก็มาอ่านฟังขนาดอ่านฟังนั่นนะยังมีคนยกมือด้วยอาจารย์ไปท่องให้จำก่อนแล้วเข้ามาสอนนักเรียนนะอาตมาสอนภาษาจีนนะเป็นคนสิงคโปร์คนนั้นก็ยังอยู่ตอนเนี้ย
10 วัน 6 ยกมือ
เสร็จแล้ว อาตมาก็ว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาท่องจำเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเก็บตังค์และค่าเรียนเมื่อนั้นนะ <laughs> เสร็จแล้วพอสอนจบในข้อนั้นน่ะโดยเฉพาะเลข4เนี่ยเป็นเลขที่ว่าอาตมามีคำว่า จำแม่นมากนะเพราะว่าคอร์สที่มาเรียนเนี่ยมีคนป่วยเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งอะไรมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็ง
เลขสีทั้งนั้น
พูดง่ายไม่มีมะเร็งอะไรไม่มีนะเป็นโรคมะเร็งทั้งนั้นเลย พอหลังจากนั้นมาปุ๊บ
เลข
อาตมาเลยสงสัยในตะกิดนะเอ๊ะทำไมพวกนี้เป็นมะเร็งวะ1944 19 2643 14 อะไรสี่อาตมากลับไปไต้หวันถามอาจารย์ ว่าเอ๊ะไอคนที่ มีเลข4เนี่ยใช่เป็นพวกตระกูลมะเร็งหรือว่าเป็นป่วยมะเร็งหรือเปล่า อาจารย์ว่าใช่เลยว่า คนที่มีเลข4เนี่ยโอกาสที่เป็นมะเร็งสูงเพราะว่าคนเลข4เนี่ยคือว่าเป็นคนอวัยวะภายในเนี่ยนะถ้าสุขภาพในอวัยวะภายในเนี่ย
ใช่ มีปัญหา
จะ เกี่ยวกับมะเร็งพวกเนื้องอกมันเต้านมหรือว่ามดลูกอะไร
ใช่
เลข4นี่ต้องระวังนะถ้าสุขภาพนี่มะเร็งเต้านมมะเร็งเนื้องอกตั้งแต่นั้นมาอาตมาเลยติดใจเลยเรื่องเลข4เนี่ยอาตมาพยายาม ไปค้นคว้าศึกษาโอ้ไอตัวเลขนี่กับโรคภัยไข้เจ็บนี่ทำไมมันแม่นน่าดูเลยบางครั้งเนี่ยมันมี DNA แล้วมีซีดอยู่ข้างในมันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรกรรมพันธุ์เขาว่า
ใช่
DNA เนี่ยนะมันก็โอกาสที่สูงใครเป็นโรคหัวใจพ่อเป็นโรคหัวใจเบาหวานลูกก็ได้มรดกตกทอดมาใครเป็นมะเร็งก็ได้มะเร็งมาใครเป็นความดันก็ได้ความดันมาอะไรมันจะเป็นกรรมพันธุ์บางทีอาหารการกินมันกินอะไรมันเหมือนกันอะไรทำนองนี้แหละ นี่นะคนเลข4นี่คือว่าถ้าสุขภาพนี่ตระกูลมะเร็งทั้งหลายเราไปดูเลยบางครั้งเนี่ยถ้าใครมีเลข4เราต้องให้เขาระวังนะให้อาหารการกินพักผ่อนก็อย่าไปเครียดในนี้หลายคนก็ตัดทิ้งละบางคนก็ กำลังเป็นอยู่หรือว่าไงอยู่เนี่ยต้องระวังนะเลข4บางทีถ้ามองเห็นเอ๊ะมันไม่มีเลข4เนี่ยบางครั้งมันอาจแฝงอยู่หรือว่าอะไรนะอยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ้าอันนี้เสร็จแล้วเราจะบวกข้างในเลขข้างในให้เราทราบอีกทีโอเคเลข4นี่สุขภาพนะนี่ความรัก เลข4นี่ ถ้าพูดถึงความรักนี่ก็เป็นความรักที่ว่าอะไรนะ ต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบ สมมติเราแต่งกับใครคนใดเนี่ยเราต้องดูแลทั้งเขาทั้งตัวภรรยาเองสามีเองแล้วครอบครัวพ่อตาแม่ยายเลยต้องดูแลให้หมดเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ย ทำไมมันเหนื่อยน่าดูเลยทำไมมันต้องแบกภาระหลายๆคนนะทำไมเราไม่แต่งคนเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้าฝรั่งเนี่ยสังเกตเวลาเขามาหาแต่งกับแม่มงแม่ไม้อะไรในประเทศไทยอะไรเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเขาพยายามไม่ถึงเรามีลูกตรงลูกติดเขาเอาแต่เรานะลูกหรือว่าพ่อแม่เราเนี่ยเขาไม่สนใจนะส่วนมากเนี่ยฝรั่งก็จะเป็นอย่างนั้นเขาจะบางทีเขาเรียกอเมริกันแชร์นะคือว่าไปกินข้าวเนี่ยยังกระเป๋าใครกระเป๋ามันเลยจ่ายใครจ่ายมันวันที่สองคนสองภรรยาไปด้วยกันเนี่ย อาตมาไปเที่ยวทั่วโลกเลยไปเยี่ยมลูกศิษย์บ้างไปเยี่ยมพี่ญาติบ้างโดยเฉพาะไปอังกฤษเนี่ยไปเยี่ยมญาตินะ แต่มานึกว่าพี่เขยจะช่วยจ่ายหลานเขยจะช่วยจ่ายเอาไปมา <coughs> มาเก้าหัวเลย ไปเที่ยวที่อื่นเนี่ยได้สตางค์ลูกศิษย์ลูกหาถวายตังมาแต่ไปเที่ยวอังกฤษเนี่ยเสียไปหมดเกือบ 1,000-2,000 ปอนด์พาโยมแม่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บางทีพี่เขยก็ไม่ค่อยจ่ายหลานเขยก็ไม่ค่อยจ่าย แล้วก็ต้องจ่ายเองหมดเลย นี่แหละบางทีอะไรนะ เลข4เนี่ยไปคือว่าเราต้องอะไรนะดูแลครอบครัวเลข4นี่ถ้าแต่งงานเนี่ยครอบครัวเนี่ยถ้าแต่งงานเนี่ยจะมีลูกเยอะแต่งงานเช้าบางทีอายุ17 18หรือว่าอายุ20กว่าๆแต่งงานจะมีลูกดกลูกเยอะ แต่ถ้าไม่แต่งอ่ะก็ไม่มีสักคน ไม่มีสักคนไม่มีลูก มันจะไม่งั้นก็แต่งตอนแก่หรือว่าไม่มีลูกเลย ไม่มีลูกก็แน่แม่เป็นน่าจะกลายเป็นจากลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าอะไรนะหรือว่าอะไร ที่จริงไม่รู้คุณหมออะไรนะ คุณชัยวัฒน์หรือเปล่าอะไร 404เนี่ยตอนนี้มีลูกกี่คนนะ
ครับ ลูกที่ยัง <laughs> ที่ยังนี่อยู่ได้หมายถึงว่าที่ตามได้ก็มีอยู่คนเดียวครับ
ที่จำได้มีคนเดียวโอ้โหที่จำไม่ได้นี่ไม่รู้กี่คนนะ ลูกศิษย์ใช่ไหม
<laughs> ไม่ก็คือผมแต่งงานหลายแต่ว่ามีลูกแค่คนเดียวครับ
อ๋อมีลูกแค่คนเดียว
แต่ไม่สมหวังกับความรักก็คือแต่งแล้วก็เลิกหมดตอนนี้ก็คือไม่มีใครเลย
ใช่ ไม่มีใครเลยอ๋อนี่แหละเลข 4 ปัญหาเลข 4นี่คืออะไร
ก็แต่ก็คงจะบวชอีกสักพักก็คงจะบวชแล้วครับ
คือว่าจะมีความลับนะเขาเรารู้กันสองคนนะบางทีนี่จะมี คือว่า ความต้องการนั้นสูงไปหน่อยหนึ่งนะเขาถ้าเนี่ยบางทีถ้าจะมี ลูกดกลูกดก นี่จะมีเลข4นี่จะมี
อ๋อ
ถ้าไม่มีก็ที่จริงมีลูกเยอะๆไว้ดีนะเพราะว่าต้อง ช่วยแบ่งภาระเบาภาระเราดูมงแมวเนี่ยเห็นไหมพวกบนดอยเนี่ยโอ้ วันๆนะโอ้โหอาตมาไปเยี่ยมชาวเขาบนดอยนะเด็กแต่ปักตะปักตะปักเลี้ยงเป็นอะไรหัวปีท้ายปีเลย ลูกดกน่าดูเลยก็ไม่รู้แต่ทางเดี๋ยวนี้ทาง ผืนราบเราไม่ค่อยมีลูกกันเลยนะแต่บนดอยเนี่ยมีลูกเยอะ โอเค เลข 4ความรักนี่ก็เข้าใจไหมคือว่าเป็นความรักที่ว่า ต้องแบกต้องภาระหรือว่าต้อง อันนั้นถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องมีนะเพราะถ้ากลัวแบกภาระคือว่าไม่ต้องมีสักคนนะดีที่สุดนะ อาตมาเองก็ไม่รู้นะอาตมาก็หลังจากอาจารย์ท่านชยศท่านเสียไปพบท่านเอาประธานมูลนิธิมาให้อาตมาพออาตมาได้มาเป็นประธานมูลนิธิป๊บ เอาไงดีเนี่ย ก็เลยก็ จำเป็นต้องดูแลโรงเรียนนะเด็กประมาณ160คนตอนนี้ลดลงเรียนเหลือ60คน50คนแค่นั้นแหละแล้วบางทีไปดูแลเด็กอะไรนะดอยไตแรงด้วยที่ฝั่งลัดฉาน โรงเรียนที่โรงพยาบาลอะไรด้วยบางทีเนี่ยอาตมาชอบอยู่กับเด็กนะเนี่ยชอบดูแลไม่รู้ภาระที่จริงเราไม่ได้ที่จะต้องมาแบกภาระอะไรแต่เราก็ต้องดูแลนะก็ช่วยเหลือค่าคงค่าแก๊สค่าอาหารไปปีต่อปีก็โอนให้ไปนะ โอเคการงานเมื่อกี้ความรักนี่นี่นะ การสุขภาพมะเร็งเนี่ยการงานนี่ต้องเป็นการงานอะไรเกี่ยวกับรับราชการ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรนะเช้าชามเย็นชามอ่ะนะต้องไป8โมงทำงาน4โมงเลิกงานอันนี้ เพราะว่าเลข4เนี่ยไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอยากอยู่ประจำงานประจำอยู่งานออฟฟิศหรือว่างานอะไรนะอยู่ประจำ เช้าไปเย็นกลับอะไรเนี่ยเป็นคนที่ว่า เหมาะที่จะทำราชการเหมือนกันเห็นไหมเลข2ก็เป็นงานเลยนะพวกใช้เขียนใช้อะไรเลข4ก็เหมือนกันเลขอยู่นิ่งๆไม่ชอบทำอะไรแล้วว่า ไม่งั้นก็ทำงานเป็นทำงานเกี่ยวขายค้าขายอะไรนะ ขายอะไรที่ดินนะ
อสังหา
อสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าที่ดินก็ได้เพราะว่าเรากับดินเนี่ย มันคลื่นอะไรไปกันได้ เลข4เรามีพลังอีกตัวหนึ่งคือว่าสามารถไปที่ไหนสื่อกับอะไรนะเจ้าที่เจ้าทางได้ด้วยนะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันมีสัมผัสที่ว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยนะครับเลข1นี่สัมผัสที่6ใช่ไหม six sense เลข2นี่ สังเกตสายตาหรือว่าอะไรเลข3นี่ต้องพูดถึงจะรู้ว่าไม่มีอะไรเลข4นี่ไม่เลข4นี่กลางคืนนี่ เดินไปกอไผ่เอ๊ะทำไมมันเย็นวาบเลยเนี่ยอะไรเนี่ยขนลุกเลยในเลข4นี่มันจะมีสัมผัสทางอะไรนะ
จิตวิญญาณ
ทาง สัมผัสที่ไม่ใช่ที่6สิเขาเรียกสัมผัสอะไร
จิตวิญญาณ
เจ้าที่เจ้าทาง
จิตวิญญาณ
เจ้าที่เจ้าทางอ่ะสื่อได้เรามาที่ไหนปุ๊บเนี่ยเราต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะเคาะก่อนเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับนะเขามาทักทายแล้วแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาพลิกไปพลิกมาไม่นอนไม่หลับเลยอะไรเลยว่าอะไรนะเลข4นี่เป็นมันเป็นอาตมาเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์อะไรฮวงจุ้ยนี่ก็ได้นะอาตมาก็ไม่รู้ว่าทำไมอาตมาชอบเลขเรื่องฮวงจุ้ยตอนหลังเนี่ยอาตมาก็มีเลข4อยู่ตัวหนึ่งอ๋ออาตมาเลย อ๋อเลยบางคนเลยก็ไม่สงสัยเลยบางทีเนี่ยอาตมาไปที่ไหนเนี่ยคนอาจารย์ดูฮวงจุ้ยเป็นไหม เนี่ยเป็นพระเนี่ยไม่เป็นก็ไม่ได้เราจะเดินทางไปไหนเนี่ยคนถึงไม่แบบไปลงไปร้านไปแล้วเขาก็แล้วก็เรียนมาหน่อยแล้วก็เป็นอยู่ก็ดู มีอันหนึ่งอาตมาจะเล่านะเพราะว่าเลข4นี่จะเล่าเยอะหน่อยเพราะอาตมาในตัวอาตมามีเยอะไงเลขไหนที่อาตมามีเยอะอาตมาก็จะบอกให้เยอะหน่อยประสบการณ์เยอะ เสร็จแล้วไปสิงคโปร์สอนรหัสชีวิตเนี่ย เขาก็รู้ว่าอาตมามีเลข4อาตมามีสัมผัสอะไรนะ เห็นอะไรได้อาตมาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าสัมผัสได้แต่พอดีเขาไปเชิญอาตมาไปดูฮวงจุ้ยไปฉันเสร็จแล้วไปดูที่ร้านไปดูร้านรู้สึกจะเป็นร้าน คลินิกอะไรนี่แหละคลินิกอะไรนะเกี่ยวกับสุขภาพสปาหรือว่าอะไรเนี่ยเขาไปให้เป็นอาตมาไปดูพออาตมาไปดูปุ๊บโอ้โหผ่านหน้าห้องนั้นไปปุ๊บนะฝนมันลุกวาบเลยเย็นเลยนะเอ๊ะอาตมาห้องนี้มันมีอะไรเนี่ย แล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ลองไปถามเขาว่าที่นี่เมื่อก่อนเป็นอะไรเป็นคลินิก เป็นคลินิกหมอเสร็จแล้วหมอเนี่ย ใครที่เป็นหมอเนี่ยรู้ไหมบางครั้งนี่ความเครียดก็มีเยอะนะเครียดเครียดเครียดพอเครียดปุ๊บหาทางออกไม่ได้ไปไง ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายไม่เป็นไรนะเนี่ยลูกก็ฆ่าตัวตายเมียก็ฆ่าตัวตายตัวเองก็ฆ่าตัวตายตามก็อยู่ตรงมุมนั้นพอดีห้องนั้นพอดี พอไปปุ๊บเนี่ยเป็นข่าวดังเหมือนกันนะคลินิกนะตายทั้งสามแม่ลูกทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอะไรเสร็จแล้วคนที่สองเนี่ยลูกศิษย์มาเช่าก็วิญญาณหรือว่าอะไรเนี่ยมันยังอะไรนะ มันยังไม่ไปไหนมันยังอยู่ในห้องอยู่ เสร็จแล้วเดินไปปุ๊บ แล้วเราก็ทำไงเราก็ทักเป็นไงที่ตรงนี้เขาว่าเนี่ยตรงนี้มีคนเคยตาย3ศพเป็นข่าวดังเลยอาตมาก็ว่าจะเอาไงอาตมาก็ไม่มีประสบการณ์แต่อาตมาอยู่ไต้หวันเนี่ยพระจีนเนี่ยต้องเป็นหมดเลยนะ
ว่าไล่ผี
มีคนโดดตึกตายโทรมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อต้องไปเรียกขวัญเรียกอะไรนะ เรียกวิญญาณอะไรนะแขวนคอตายก็ไปอะไรไปมาขับรถบางทีอาตมาต้องขึ้นไปถ้าไม่มาขึ้นก็ไปทำเห็นหลวงพ่อทำยังไงเอาน้ำมนต์ใส่แก้วมาแล้วมีจานเอาเกลือมา สวดมนต์ ตาเปโจเหมือนอาตมาสวดตอนเช้าเอาน้ำมนต์พรมเอาเกลือซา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 อาตมาก็เหมือนกับเถน2 บาทนะนึกได้อาจารย์ทำยังไงแล้วก็ทำตามอาจารย์นั่นแหละผีมันไล่ได้ไม่ได้จับได้ไม่ได้ไม่รู้แล้วก็ทำตามอาจารย์พอทำไปปุ๊บ หลังจากนั้น2 ปีกลับไปสิงคโปร์ไปสอนแบบนี้อาตมาจะวนเวียนอยู่เนี่ยอยู่ไทยเอเชียตอนนั้นนะ แล้วมีลูกศิษย์คนหนึ่งโอ้โหเขาตามหาอาตมามากเลยว่าเอ๊ะอาจารย์มาเราจะมาพอรู้ว่าข่าวอาตมามารีบมาเลยถวายมา200 ดอลลาร์ตอนนั้นสอนสิงคโปร์เสร็จแล้วอาจารย์จำหนูได้ไหมอาตมาก็ดูนะอ๋อจำได้สิที่ไปร้านนั่นน่ะที่จะว่าจับผีก็ไม่ได้เขาว่าเนี่ยจำได้ที่อาจารย์ไปจับผีให้หนูเฮ้ยจับผีที่ไหนเนี่ยเราอ๋อเลยว่าตอนเนี้ยเด็กไม่เห็นอีกแล้วเมื่อก่อนจะเห็นคนตรงนั้นบ่อยๆตอนนี้คนนั้นไม่ออกมาแล้วเราก็จับผีเป็นด้วย <laughs> ไม่ได้สงสัยจะไปหาหมอปลาเลย <laughs> ก็นี่แหละบางทีเลข4เนี่ยเราสามารถสื่อกับพวกอะไรนะสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้และคนพวกที่เนี่ยเจ้าโรคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ยบางทีใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยที่เรารักษาไม่หายเนี่ย อันเนี้ยพูดถึงมันยาวนะอาตมามีเรื่องสตอรี่เยอะมากยาวมากแต่มีหลายเรื่องเลยอาตมาเล่าไม่เยอะเท่าไหร่นะนี่แหละอาตมาไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าอาตมาก็เป็นพระแล้วทำไมมาเชื่อเรื่องวิญญาณเพราะว่าบางครั้งพระพุทธเจ้าอะไรวิญญาณไม่มีอะไรไม่มีไม่มีไม่มีแต่ไม่มีเหมือนกับมีนะบางครั้งที่มีภาษิตว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะพวกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะตอนหลังนี่ยิ่งอาตมาไปเจอไปฮาวายไปเจอพวกอเมซอนพวกอเมซอนเนี่ยเขาเรียกหมอผีเคยได้ยินหมอผีไหมหมอผีเนี่ยคือว่ารักษาผีนะบางคนมีผีเข้าผีคอนมันเลยเจ็บป่วยเลยเขามาเปิดจักระเป่าเป็นลมอะไรว่าโรคอะไรอีกโรคนึง โรคที่ว่าลมเพลมพัดอ่ะ
ครับ
ลมเพลมพัดอ่ะอยู่ๆเดินเดินไป พลิกเท้าพลิกเท้าแพงหรือว่าอะไรเท้าเคล็ดเท้ายอกมันเหมือนแล้วก็หนักๆตึงๆอะไรเนี่ยบางทีลมเพลมพัดเนี่ยรักษาไม่หายต้องไปหาหมอพวกเนี่ยเลขสี่ทั้งหลายเนี่ย ไปเจรจาดีโอม เป่าแล้วดีดีหายเลยวิ่งหนีเลยไปเกิดไปผุดไปเกิดนั่นแหละ ในเลขสี่นะอ้าวเมื่อกี้ทำไมยาวไปถึงนั่นแล้วนะทั้งมะเร็งด้วยทั้งนี้เลยโอเคต่อไปเลขสี่อะไรต่อการงานใช่ไหม มีอะไรต่อ เลขสี่ ถ้าด้านจักรวาลนี่เกี่ยวกับร่างกายนะร่างกายนี่อวัยวะภายในเนี่ยต้องระวังหมดเลยโดยเฉพาะลำไส้นี่ก็ด้วยนะจะมีปัญหา หนักๆเนี่ยโฟกัสไปที่ลำไส้นะ โอเคเลขสี่พอแล้วนะครึ่งชั่วโมงนี่ยังไม่รู้ดูด้วยเดี๋ยวอันนั้นดับ โอเคต่อไปเรามาคุยเลขห้า